บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สองเดือนเมษายน ในหัวข้อเรื่อง สร้างร่วมกันเพื่อการรับใช้ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ ก็ปรากฏในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อสิบแปดถึงข้อสามสิบนะครับ พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสอง ข้อสิบแปดถึงข้อสามสิบ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า แต่พระเจ้าได้ทรงตั้งอวัยวะไว้ในร่างกายตามชอบพระทัยของพระองค์ ถ้าอวัยวะทั้งหมดเป็นอวัยวะเดียว ร่างกายจะมีที่ไหน ความจริงมีอวัยวะหลายอย่าง แต่ก็ยังเป็นร่างกายเดียวกัน และตาจะว่าแก่มือว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้ หรือศีรษะจะว่าแก่เท้าว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการเจ้าก็ไม่ได้ ที่จริงอวัยวะที่เราเห็นว่าอ่อนแอเราก็ขาดเสียไม่ได้ และอวัยวะที่เราถือว่ามีเกียรติน้อยเราก็ยังทำให้มีเกียรติยิ่งขึ้น และอวัยวะที่ไม่น่าดูนั้น เราก็ทำให้น่าดูยิ่งขึ้น เพราะว่าอวัยวะที่น่าดูแล้ว ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตกแต่งอีก แต่พระเจ้าได้ทรงให้อวัยวะของร่างกายเสมอภาคกัน ทรงให้อวัยวะที่ต่ำต้อยเป็นที่นับถือมากขึ้น เพื่อไม่ให้มีการแข่งแย่งกันในร่างกาย แต่ให้อวัยวะทุกส่วนพะวงซึ่งกันและกัน ถ้าอวัยวะอันหนึ่งเจ็บ อวัยวะทั้งหมดก็พลอยเจ็บด้วย ถ้าอวัยวะอันหนึ่งได้รับเกียรติ อวัยวะทั้งหมดก็พลอยชื่นชมยินดีด้วย ฝ่ายท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์และต่างก็เป็นอวัยวะของพระกายนั้น และพระเจ้าได้ทรงโปรดตั้งบางคนไว้ในคริสตจักร คือหนึ่งอัครทูต สองผู้เผยพระวจนะ สามครูบาอาจารย์ แล้วต่อจากนั้น ก็มีผู้กระทำการอันเป็นอิทธิฤทธิ์ผู้รักษาโรคผู้อุปการะ ผู้ครอบครอง และผู้รู้ภาษาแปลกๆทุกคนเป็นอัครทูตหรือ ทุกคนเป็นผู้เผยพระวจนะหรือ ทุกคนเป็นครูบาอาจารย์หรือ ทุกคนกระทำการอันเป็นอิทธิฤทธิ์หรือ ทุกคนได้รับของประทานให้รักษาโรคหรือ ทุกคนพูดภาษาแปลกๆหรือ ทุกคนแปลได้หรือ คุณผู้ฟังครับ ในวิถีชีวิตชนบทของชาวอามิช การสร้างโรงนาเป็นกิจกรรมทางสังคม ต้องใช้เวลาหลายเดือนนะครับสำหรับชาวนาและครอบครัวของเขาในการสร้างโรงนา แต่ชาวอามิชร่วมมือกันจึงจัดการได้อย่างรวดเร็ว มีการสะสมไม้ท่อนไว้ล่วงหน้า เครื่องมือถูกเตรียมไว้ในวันที่กำหนด ชาวอามิชทุกคนจะมารวมตัวกันแต่เช้าแบ่งหน้าที่แล้วก็เริ่มลงแรงกันสร้างโรงนา ซึ่งบางครั้งเสร็จภายในวันเดียว คุณผู้ฟังครับ นี่ถือว่าเป็นภาพที่ถูกต้องของนิมิตที่พระเจ้าทรงมีต่อคริสตจักรและบทบาทของเรา พระคัมภีร์ได้กล่าวว่า ฝ่ายท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์และต่างก็เป็นอวัยวะของพระกายนั้น พระเจ้าทรงฝึกเราแต่ละคนมาแตกต่างกัน และทรงแบ่งงานที่เราแต่ละคนจะทำงานตามความเหมาะสม ในฐานะอวัยวะของร่างกายที่ติดต่อสนิทและประสานกัน ภายในชุมชนนั้นเราได้รับการชูใจให้ช่วยรับภาระของกันและกัน คุณผู้ฟังครับ แต่บ่อยครั้งที่เรามักเผชิญโดยลำพัง เราเก็บความต้องการของเราเอาไว้เพื่อต้องการที่จะควบคุมสถานการณ์ของเราเอง หรือว่าเราล้มเหลวในการเอื้อมมือออกไปช่วยแบกรับความต้องการของคนอื่นนะครับแต่พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราเชื่อมสัมพันธ์กับคนอื่น พระองค์ทรงรู้ว่าสิ่งงดงามเกิดขึ้นเมื่อเราขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นและอธิษฐานเพื่อความต้องการของพวกเขา นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยการพึ่งพากันและกันเท่านั้น เราจึงจะได้ประสบกับสิ่งที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้กับเราและบรรลุผลตามแผนงานอันน่าทึ่งที่พระเจ้าทรงมีสำหรับชีวิตของเรา นี่จะเป็นเหมือนกับการสร้างโรงนาในหนึ่งวัน คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า อะไรทำให้คุณไม่แบ่งปันความต้องการของคุณกับผู้อื่น นะครับ และคุณทำสิ่งใดได้บ้างในวันนี้เพื่อจะเอื้อมมือออกไปยังผู้อื่น และร่วมแบกภาระของพวกเขา และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงกอบด้วยความรักพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์รู้ว่าบางครั้งข้าพระองค์มีความเป็นส่วนตัวสูง จนปิดกั้นคนอื่น ขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์เอื้อมออกไป แล้วก็เชิญพวกเขาเข้ามา จึงอธิษฐานกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง พันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามสิบห้า ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี และสอบถามเพิ่มเติมได้ผ่านทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวัน ผมสันทัดพร้อมกับทีมงานก็ถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
จะรักเพราะรักที่ฉันได้มาช่างมากมาย แบ่งไป เต็มใจจะให้ความรักกับทุกคน อดทน เพราะพระองค์ทรงอดทนฉันมากมาย พระองค์รักอย่างไร ฉันก็จะรักด้วยหัวใจ อภัย ให้เหมือนที่พระเยซูไถ่ฉันมา จากฟ้า พระองค์ลงมาเพื่อช่วยคนมากมาย ออกไป ประกาศให้คนได้เห็นรักยิ่งใหญ่ พระองค์ทำอย่างไร ฉันก็จะทำด้วยหัวใจ จะรักเพราะรักที่ฉันได้มาช่างมากมาย แบ่งไป เต็มใจจะให้ความรักกับทุกคน อดทน เพราะพระองค์ทรงอดทนฉันมากมาย พระองค์รักอย่างไร ฉันก็จะรักด้วยหัวใจ อภัย ให้เหมือนที่พระเยซูไถ่ฉันมา จากฟ้า พระองค์ลงมาเพื่อช่วยคนมากมาย ออกไป ประกาศให้คนได้เห็นรักยิ่งใหญ่ พระองค์ทำอย่างไร ฉันก็จะทำด้วยหัวใจ พระองค์ทำอย่างไร ฉันก็จะทำด้วยหัวใจ